ไม่ใช่ไเมื่อกี้คิดว่าวิดีโอไม่รู้ว่าอะไรอยู่ โอ้ยเมื่อยรู้สึกคิ้วค้างมันเห็นนานนี้เข้ามาเลยันดีเพื่อนผมทรงนี้น่ารักเวอรอืม <c oughs> จริงไม่มีอะไรครับร้อนตัดแม่งเลยแต่ผมสั้นบ้างก็ดเดียบผมไว้ผมยาวมาตลอดเลยเบื่อหน้าตัวเองอะไรก็เลยเปลี่ยนวันนี้รถติดปะติดเลยเนาะมันเคยรถไม่ติดด้ยเหรออืมใช่ใช่ เสียงมันไม่สบายเลยอืมผมเสียงเป็นงี้มั้งตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วครับผมชินแล้วถ้าถามว่าทำไมไม่ไปหาหมอไปมาแล้วสามรอบสามโรงพยาบาลกินยามาแล้วสามรอบแล้วก็ไม่หายก็เลยไม่อยากเอาเคมีเข้าร่างละเป็นไข้ที่ชนคนที่ใช่อันนี้ไม่แน่ แต่ผมแข็งแรงไม่ได้เป็นเลยหรอกแค่ฝุ่นมันฝุ่นมันเยอะฝุ่นมันเยอะผมก็โนช h อยทำอะไรไม่ได้พี่ฟอสไปเลือกตั้งมาอย่างยังครับเดี๋ยวไปไปวันจริงก็ถ้าใครไม่ได้เลือกก็เลือกด้วยนะเลือกเธอออกมาเลือกตั้งเธอ ถังเขาอะไร,รอ่ะลูกอ้าวมึงมาได้ไงเนี่ยเอ้ยมันมาได้ไงวะไล่เหรอเออกูไล่เล่นอยู่มึงมาได้ไงเดี๋ยวกันเฮ้ยมึงมาได้ไงอ่ะไล่เหรอโย่ แล้วมึงไม่มาได้ไงตอนเนี้ยคิดถึงไม่ได้เหรอเวอร์มากเอของมาให้เอาของมาให้อ่าไปฟิตเนสมาใช่มึงไม่มาเล่นกับกูอ่ะเพิ่งถึงบ้านเพื่อนพยายามบ้านมึงโหดมากเลยนะใช่ไหมเออดีเข้มดีแล้วมึงมาได้ไงเนี่ยโหเขี้ยน่าเหมือนเหมือนนี่ครับเหมือนเด็กอายุสิบห้าเลยอ่ะคนโดนเป็นหมื่นเลยเหรออืมแสนสองตาฝากเปล่าดูดิ หมื่นพอหมื่นพอไม่ไหนก็นนะมามาทำอะไรเนี่ยเอาเสื้อไงอ๋อเอเอได้แต่กูงงจริงให้หอยู่ดีมึงก็มาเ <c oughs> ต้าเฟยลูกไก่ของพ่อมีชื่ออะไรนะน,นี่เหรออันนี้อันนี้ปัง,ปง <c oughs> ใช่เล่นมาแล้วเป่าเฟยกาฟิวไทเกอร์ไม่ใที่ประมาเหรอครับพอ่อวันนี้หันอ,อ๋อเฮ้ยมันมาได้ไงวะงงว่ะงงเลยมาถึงไลฟ์ถึงงงเลยเออกูว่างงอยู่ดีๆก็มาทัเหมือนบ้านตัวเงองนะมึงเนี่ยอ่ะอ่ะ,อะจออะไรขึ้นมา ตัวไหนอ่ะเดี๋ยวก่อนนะสีฟ้าไม่ปิดไ์ตัวอเออไม่ได้ปิดเลยอืมอุ้ยตกใจเอาตัวไหนอ่ะขอูหน่อยโหสีฟ้าเต็มเลยวะตัวนี้ได้ปะมันมีหลายตัวตัวไหนก็ได้เอาไปเถอะอยากได้ตัวไหนชอบตัวไหนก็ใส่เลยตู้เลยได้ปะ ได้หรือกูซื้อใหม่ก็ได้ <S <S จะต่อตัวนี้ก็ได้เพื่อนตัวไหนตัวนี้เหรอเออตัวนี้ก็ได้นะช้อ p p i n g ช้อปปิงปป้งเอาไปอีกสักตัวก็ได้ไหมเผื่อแบบไ้แต่ตอนแรกกูเคี่ยวมังเจ้าตัวนี้นะเขาอยากได้สีคีงคีนอ่ะดินี่คีนปะไม่คีนนะมันเป็นลายๆมังไม่รู้ว่าเขาขอแค่สีฟ้าออเออตัวไหนก็ได้เอาไปเถอะ อันนี้คิสเน่น่ารักดีตัวมันน่าเสเล็กหรือเปล่าอันนี้เผื่อไปก่อนก็ได้อืมอ้มก็ได้สักทียังไม่ปิดไลฟ์หรอกเขินมาเฮ้ยคนลุกสวัสดีครับสวัสดีครับอ,อ่ะตัวไหนตัวไหนไปตัวนี้ตัวนี้สองตัวสองตัวขอยิมก่อนอย่เอามาคืน อ่าคืองานพรุ่งนี้ใช่ไหมครับได้โอเคทุกคนไปก่อนเดี๋ยวคุยกั้บุ๊กแล้วบ๊ายบาย